เทศนาของท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนั้นทำให้ผู้ฟังเกิดความปิติเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมาก และในการอบรมแก่ชาวบ้านม่วงไข่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ในครั้งนั้น ญาติโยมพุทธบริษัทได้สนใจและกระตือรือร้นต่อการปฏิบัติธรรมเป็นอันมาก การจาริกธุดงค์มาที่บ้านม่วงไข่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นเกิดประโยชน์มหาศาล เพราะนอกจากท่านมาเมตตาโปรดชาวบ้านม่วงไข่และชาวบ้านละแวกใกล้เคียงให้เลิกนับถือผีหันกลับมานับถือพระรัตนตรัย และหันมาปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจังแล้ว พระธรรมเทศนาอันลึกซึ้งอุดมไปด้วยเหตุและผลอันเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของหลวงปู่มั่น ยังได้โน้มน้าวชักจูงลูกหลานคนในตระกูลสุวรรณรงค์ ให้เป็นตระกูลอุบาสกอุบาสิกาผู้ใฝ่ธรรมมีใจบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก และการมาของหลวงปู่มั่นในครั้งนั้นท่านเมตตามาโปรดลูกศิษย์สามองค์เป็นพิเศษนั่นก็คือพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรพระอาจารย์กู่ธรรมทินโนและพระอาจารย์กว่าสุมโนพี่น้องตระกูลสุวรรณรงค์ที่ออกบวช เพราะการที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านธุดงค์ไปโปรดนั้นสถานที่ใดท่านย่อมมีเหตุผล หรือที่ไปที่มานั่นคือสายบุญสายกรรมในอดีตชาติอันยาวไกลที่ท่านเคยบำเพ็ญบุญบารมีในพระพุทธศาสนามาร่วมกันนั่นเอง ซึ่งทั้งสามองค์ล้วนเป็นผู้บำเพ็ญบุพเพจะกตปุญญาตาคือเป็นผู้สร้างอำนาจวาสนาบารมีธรรมในอดีตชาติร่วมกันกับหลวงปู่มั่นมาอย่างดีนั่นเอง